สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 3 พฤศจิกายน 2567 17 นะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็จะมาพบ คลิปนะครับ จริงๆ จะมีคลิปเฉพาะสมาชิกอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ ไว้สำหรับสแกนนะครับ เนื่องจากวันอาทิตย์เราก็ต้อง มาทำการบ้านกันหน่อยนะครับ เพื่อที่จะ เก็ง หุ้น ที่จะ ลงทุนต่อไปนะครับ วันนี้เราก็จะไปสแกนหุ้นกันนะครับ เข้าไปที่หน้าสแกน แล้วก็ เข้าไปที่ Market Scanner นะครับ My Scanner นะครับเรา ก็จะ ไปดูว่าที่เราตั้งใจสแกนจะมีตัวไหนบ้างนะครับ ก็เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าก็ใช้ตลาดเซ็ตกับตลาด MAI นะครับ แล้วก็ ราคาล่าสุด 1 บาทถึง 35 บาทนะครับ volume ตั้งแต่ 205,000นะครับ หรือ 250K ถึง 1 billion นะครับ แล้วก็ MACD พิเศษ ก็ frame day นะครับ 14 วันกับ 0.001 ถึง 50 นะครับ ก็เป็นที่เราต้องการคือมันจะเป็นจังหวะที่มันจะเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ MACD Oscilloscope นะครับ ก็ เป็น วัน 12 26 9 วันนะครับ แล้วก็ราคาตั้งแต่ 0.001 ขึ้นไปถึง 100 แล้วก็ปิด ปิด ปิดเป็นแบบสีเขียวนะครับ เป็น body แท้ๆ ถ้าเกิดเราจะให้มันเป็นสีแดงหรือเป็นสีเหลืองสีอะไรนี่ก็ เลือกได้ แต่ว่าเราต้องเลือกเป็นสีเขียวนะครับ อันนี้คือจะเป็นจังหวะขาขึ้นของหุ้นที่เราจะต้องใช้ในการสแกนวันนี้ กด save นะครับ แล้วก็กด run scan ขึ้นมานะครับ run screen ขึ้นมา ก็หุ้นที่ตั้งแต่ 1 บาทถึง 35 บาท ที่เป็นจังหวะขาขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็จะออกมานะครับ ก็ได้ 3 ตัวแต่ว่า หุ้นตัวแรกที่มีเลข 80 มันจะเป็นหุ้นบุริมสิทธิ์นะครับ ซึ่งอันนี้เราก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าเป็นหุ้นที่สแกนออกมานะครับแล้วก็เป็นจังหวะขาขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่ตัวที่เราสนใจก็คือตัวเป็นหุ้นสามัญธรรมดาก็คือหุ้น WHA นะครับที่สแกนออกมาได้นะครับ ก็ดูจังหวะมันเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปใช่ไหมครับ เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ถ้าเรายังไม่เรียก indicator อะไรออกมานะครับ ก็ลองลากเส้นขึ้นไป ลากเส้น trend line นะครับ จะเห็นว่าเป็นจังหวะขาขึ้นขึ้นไปเท่านั้น เป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่จะต้องเก็งกำไร เพราะนั้นหุ้นตัวแรกที่เราจะ เก็งกำไรก็คือตัว WHA นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเราจะใส่เครื่องมือเข้าไปเพื่อดู ให้มัน ดูเครื่องมือที่เป็น indicator นะครับ เราก็ โหลดขึ้นมานะครับ โหลด indicator ขึ้นมานะครับ เมื่อโหลด indicator ที่เราใช้ประจำอยู่นะครับ ก็จะมี BB นะครับ BBB มี Linear Regression มี Parabolic SAR แล้วก็มี MAV 200วันนะครับ ก็จะเห็นว่าจะเป็นจังหวะขาขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นเส้นเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แล้วก็ การ sideway up ขึ้นไปของเส้น linear regression จังหวะถัดไปของเขาก็คือเขาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป และเนื่องจากว่าตอนนี้ราคายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง ก็ราคาก็จะ sideway ขึ้นไป จากตรงนี้นะครับ แล้วก็ indicator ต่างๆ ก็เป็นจังหวะขาขึ้นเช่นกันตั้งแต่ volume นะครับ มี volume เข้าไปนะครับ อยู่ที่ 14 12.32 million แล้วก็ RSI ก็ชี้ขึ้นไปนะครับใกล้ชน overbought ไปที่ 59 เหลือห่างจาก overbought ที่ 70 นะครับ แล้วก็ oversold ขึ้นไปนะครับ ส่วน MACD ยังคง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ แล้วก็ OBV ก็ยังคง sideway up ชี้ชันขึ้นไป เป็นหุ้นที่มีจังหวะขาขึ้นไปนั่นเองนะครับ ถ้าดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แล้วเราก็ นอกจากตรงนี้เราก็จะไปดูตัวอื่นๆนะครับ อย่างเช่น ไปดูว่าใกล้จะประกาศผลกันหรือยัง หรือมีการข่าวข่าวต่างๆ ก็เข้าไปใน View Quote นะครับ ไปใน View Quote นะครับ Quote ก็คือจะมี ให้เห็นนะครับว่า View Quote มีข่าวต่างๆนะครับ ว่าเป็นจังหวะอะไรนะครับ มีผลกับรายงาน F45 ล่าสุดเป็นอย่างไรนะครับ เป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับ ก็เป็นจังหวะขาขึ้น แล้วก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ ล่าสุดที่ นายกรัฐมนตรีเซ็นร่วมมือกับ Google นะครับ ที่ จะทำตัวเดี๋ยวขออภัยนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ WHA นะครับ ต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็น WHA นะครับ WHA นะครับ ก็คือเกี่ยวกับข่าวนะครับ ลงทุนกว่า 60,000 60,000 ล้าน หรือ 36,000 ดอลลาร์นะครับ กับ Google นะครับ ก็ถือว่า WHA ก็มีส่วนที่จะรับผิดชอบตัวนี้นะครับ ราคาก็เลยบวกขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีราคาแรง เป็นแนวโน้มอันดีนะครับว่าทั้งไตรมาสต่อๆไปของ WHA ราคาจะค่อยๆบวกเพิ่มขึ้นไป แล้วก็ WHA ก็จะ มีราคา sideway ขึ้นไปนะครับ ก็ อันนี้ก็คือเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ก็เป็นแนวโน้มนะครับ มีโอกาสนะครับ ราคาบวกพุ่งขึ้นไป แล้วก็ 3 เดือน 1 เดือน 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาราคาก็ ค่อยๆ sideway ขึ้นไป เพราะนั้นแน่นอนว่า ตอนนี้ WHA ก็เป็นที่น่าสนใจของนักลงทุนนะครับ ก็ เราก็นำมาให้ท่านได้ลองพิจารณาดูด้วยนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะเห็นชอบหรือว่าเก็งกำไรอย่างไรนะครับ ก็มีข่าวของ Google เข้ามา แล้วก็เซ็นสัญญากันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยใช้ WHA นะครับ ในส่วนในการดูแลของ ข่าวนะครับของ Google นั่นเองนะครับ เพราะนั้นก็เก็งกำไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้เรากลับไปที่ การสแกนนะครับ ดูอีกตัวหนึ่งที่เหลือนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เหลือก็คือตัว ROCTEC นะครับ มาดู ROCTEC กันนะครับ ROCTEC นะครับเมื่อล่าสุดนะครับ ราคาพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ สัญญาณอันงาม สัญญาณอันดีนะครับ ราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่ indicator นะครับจะเห็นสัญญาณนั้นเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แล้วก็ อย่างที่เรียนให้ท่านทราบว่าราคาจะพุ่งแรงเนื่องจากว่า sideway มากว่า 3 เดือนก็คือ เขามีราคา sideway มากว่า 3 เดือนนะครับ จากตรงนี้นะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ 3 เดือน แล้วราคาก็พุ่งขึ้นไปนะครับ อย่างรุนแรงนะครับ ยังคงมองเห็นว่า indicator ต่างๆ ยังคง sideway up ขึ้นมานะครับ ว่าจะเป็น volume นะครับ มี volume เข้าไป 210.13 million แล้วก็ RSI นะครับชี้ขึ้นนะครับ ชน overbought นะครับ ขึ้นไปชน oversold นะครับ แล้วก็ MACD ยังคง sideway up ขึ้นไป ยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero นะครับ OBV ยังคง sideway up ขึ้นไปเช่นเดียวกัน เป็นขาขึ้นนะครับ ยืนยันด้วยราคาเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แต่ว่าจังหวะของตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นสีในวันถัดไปนั้นมีโอกาสที่จะ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ เพราะอะไรครับ ราคาจะ sideway ไปทางด้านข้าง เพื่อ เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ คือเขาต้องมีต่างการสร้างแนวเทรดไปทางด้านข้างก่อน ก่อนที่จะพุ่งต่อขึ้นไป ถ้าเกิดว่า ROCTEC นั้น มี จังหวะที่ดี แล้วก็มีโอกาสที่จะทำกำไรต่อไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาก็จะ ค่อยๆจะขึ้นไปที่ 1.2 1.3 บาทในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้น หรือเรา สแกนเจอหุ้นที่เป็นจังหวะขาขึ้นเราก็จะทำกำไรอีกเล็กน้อยนะครับ ในจังหวะนี้ของ ROCTEC ก็ ไปดู จาก ROCTEC ตรงนี้เราก็จะไปดู โค้ดของ ROCTEC นะครับ ไปดู view code ของ ROCTEC นะครับ ก็พิมพ์ ROCTEC นะครับ ROCTEC จาก ROCTEC เราก็จะเห็นว่าผลการดำเนินงานหรือ F45 หรือ ผลการประชุมอะไรต่างๆนานาก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ ก็ต้องรอผลการดำเนินงาน F45 ออกมาด้วย คือจะต้องมี การปันผลที่ดีนะครับ ก็ดูแล้วก็เป็นจังหวะอันงดงามนะครับ แล้วก็ดูไฮไลท์ของเขานะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 20% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 16% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป 15% ถือว่าบวกขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีนะครับการสื่อสารนะครับของ ROCTEC นะครับ ก็เป็นแนวโน้มอันดีนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ายังคงเก็งกำไรได้ต่อไปหรือ อาจจะเป็นกำไรได้อีกเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเขาทะลุเส้นกรอบ linear regression ขึ้นไปนั่นเองนะครับ ทะลุกรอบ linear regression ขึ้นไป คือราคาถ้าพุ่งขึ้นไปเกินกรอบ linear regression เขาจะย่อตัวกลับมาเข้าอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ คือเขาจะย่อตัวลงมาอยู่ในกรอบ linear regression ยังไงก็จะ sideway ไปทางด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไปเพื่อ sideway ราคาขึ้นไปนะครับ ยังไงตัวนี้ก็ยังคงทำกำไรได้อีกเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านเก็งกำไรได้ต่อไปแล้วทนถือให้ได้ราคาก็จะค่อยๆทำกำไรขึ้นไปนะครับ ก็จะราคาก็จะไปที่ 1.2 1.3 บาทขึ้นไป แต่ว่าเรายืนยันว่าเป็นขาขึ้นด้วย ดู time frame week นะครับว่า เขายังมีโอกาสที่ทำกำไรขึ้นไปต่อเนื่องนะครับ ดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่า มีแต่ indicator ที่ชี้ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็ยังคงจะต้องพุ่งต่อไปนะครับ มีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปนะครับ ดู time frame monthly นะครับ ราคาก็ยังคง sideway up ขึ้นไป ราคาก็ยังคงพุ่งขึ้นไปต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็ยืนยันได้ว่ายังคงเป็นจังหวะขาขึ้นและ ต้องทำกำไรต่อไปให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ แต่เราก็สแกนให้ท่านเห็นแบบนี้ เพื่อให้ท่านนักลงทุนได้ลองเห็น แล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็ เป็นเช่นนี้นะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดู ฉะนั้นก็จะเห็นว่าการสแกนของเรานั้นก็ สแกนได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าหุ้นขาขึ้นนั้น มีแนวโน้มอย่างไร แล้วก็ทำการอย่างไร ที่เป็นจังหวะขาขึ้น ก็เก็งกำไรในตอนนั้นๆ ฝากท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูด้วยนะครับ ยังไงกดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ